เจ้ายักษ์มาแล้ว ป๊าด มาแรงแท้ โอ้โห เจ้ายักษ์มาแล้วเจ้ายักษ์มาแล้วพี่น้อง สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับนู่ โอ้โห จวดเหมือนกันนะเนี่ย อือหือ มาแล้วครับ รุนแรงจังเลยคันนี้ ฝุ่นเยอะมากเลยนะ ต้องเป่าทุกวันนะเนี่ยต้องเป่ากรองทุกวันนะเนี่ย แบบเนี้ยอื้อ อื้อ โอ้ ชนตะ <laughs> โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โหมาแรงมาแรง <laughs> โอ้เตรดังดีจนเตรอื่นดังดีจน อือหือ <coughs> อ่ะ โอ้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 ทำอะไรนี่ว่าแรงเถอะวะ เออ อู้ ฝุ่น ฝุ่นกึบเลยไงกึบ ว่าแรงแรงแรง น้องนนท์แรงอ่ะ อ่า สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่า ไม่ได้เจอกันนานเลยนะอ้าวครอบล้อหายไปไหนเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับผมเออเอออ๋อฮะ เกิดได้ปะ เออ อืม อ่ะ โอ้ ทำไมไม่เปรตอ่ะ มันไม่เปรตเลยอ่ะ เออเดี๋ยวเราจะมาดูเจ้ายักษ์ก่อน ทำไมเดินหอบอ่ะ ฮะ ทำไมมันเดินหอบจังเลยอ่ะ มันเหนื่อยป่ะ ฮะ เฮ้ยมีเดินหอบด้วยอ่ะ เออเท่ว่ะ เฮ้ยเดินหอบเดินหอบเฉยเลยไหนคุยกันหน่อยสิ สวัสดีครับ ทำไมเดินหอบอ่ะ ฮะ อือ ดูอ่ะดูอ่ะ ยานี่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 
เอาหอบช้าหรือหอบเร็ว
เอาเอาไหนไหน เบิ้ลเอาวะ
มันได้เบิ้ล
ใช่เหรอ เฮ้ยเท่ว่ะมีมีเดินหอบด้วย โอ้ใส่เยอะแท้ อาดไปแล้ว โอ้โห เอ้ายางฉีก ไปโดนอะไรมา เอ้า น้องนนท์ ไม่ได้เจอนานเลยครับ ตั้งแต่ไปวิ่งบ้านกรวด ย้ายมานี่ก็ยังไม่ได้เจอกันเลยนะ ก็เพิ่งได้มาหานี่แหละ นานมากเลย ไหนเตรอินเดียเลยสิเตรอินเดียเลยสิ อ้าวทำไมพรบติดข้างนอกอ่ะ ทำไมพรบติดข้างนอกอ่ะ โอ้ติดพรบข้างนอกเลยว่ะ อัดไปเลยอัดไปเลยลูกพี่ งานนี้คุ้มเหลือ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  จัดหนักจัดเต็ม อืม โอ้โหอัดไปเลยลูกพี่อัดไปเลยอัดหนักๆคันนี้น่ะ อืม ใส่เยอะมากเลย เยอะมากเยอะมาก อย่า ม้วนข้างนอกม้วนข้างนอก เอาไปไปไปยกล้อโชว์หน่อยยกล้อโชว์หน่อยสิยกล้อโชว์หน่อยสิ โอ้ อู้เบาๆเด้อเดี๋ยวแนบหักเดี๋ยวแนบหัก อู้อู้ อู้อู้ เดินหอบด้วยเว้ยอู้อู้ โอ้ แรงยังเลย เอ๊ะทำไมเสียงงั้นน่ะฮึ โอ้ สงสัยฝุ่นเยอะครับเป็นโรคปอด อืม เออ อู้อู้ อู้ เอออ้าวอ้าวโอ้ทำไมดาบล่ะ โอ้โห เออเบาๆลูกพี่ โอ้โหมาถึงก็เอาเลยนะ โอ้ เอออู้ไม่กลัวเผาขาดบ่เดี๋ยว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 อู้ อู้แรงแรงแรงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องดันนะแบบนี้ไม่ได้เดี๋ยวเผาขาดแน่นอนเลย เผาขาดเดี๋ยวเผาขาด
ว่าไงครับ ไปได้ไหม
ยังไงเนี่ย โอ้โห ต้องดันเหรอ
ไม่ดันไม่ได้หรอกแพ้
<laughs> มาติดเลยครับ เออเบาๆเบาๆเบาๆเสียวดิ <laughs> ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยเสียวเสียวเสียว เดี๋ยวเผาขาดแน่น้อง
เราข้างมีสิทธิ์ขาดด้วยเนาะ
พี่เจ็บมาเยอะแล้ว <laughs> พี่โดนมาหลายเส้นแล้ว
ไปเยอะแล้วครับ
ไม่อยากให้ดิ้นเลยนะมันเสียเวลา เดินมาแป๊บเดียว
เอามาแล้วครับ เจ้า เอส พี ศูนย์
ต้องดันตูดก่อน เอาอีกแล้วครับ เอ้า สมพงษ์มาแล้ว
ใจเย็นๆลูกพี่
<laughs> ใส่เกียร์ล่อเลยวะ
เอ๊ะปกติต้องไปมุมนู้นเนี่ย
ให้สมพงษ์ดันตูดก่อน
เจ้าสมพงษ์
ต้องเดินมาดันตูด เออเบาๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออเดี๋ยว <laughs> โอ้ยเสียวเสียวเสียว โอ้โอ้ เออ
เอ้ยมาแล้ว
เออโอ้ยนนใจเบาเบานนเบาเบาเบา เสียวแทนนะผมเสียวแทนเลย เออ เออเดี๋ยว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 เบาๆลูกพี่โอ้ อู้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 โอ้โอ้สุดยอดสุดยอดไปเลยลูกพี่โอ้โห ไปแล้วอู้มันคือแข็งเหรอวะของเขามันคือขาดง่ายเดี๋ยวพ่อ ฮะ ของเขามันคือแข็งเนี่ย โอ้โอ้ อืออู้ โอ้โหสุดยอดไปเลยครับ นี่ครับ ขาโหดเจอขาโหดแล้ว อันตรายเนาะ ของถ้าเป็นของเรานี่ปัง
ปึ้งไปแล้ว
<laughs> บินไปแล้ว
อันนี้มันอันนี้มันยางไม่เป็นไร
โอ้ แรงมากเลย
ทำไมไม่ไปฝั่งนู้นวะ
ไม่รู้อะ หลายทางเนาะเขาเปลี่ยนหลายทางเลยหลายเส้นทางเลยเนี่ย อ่ะนี่ครับก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสมพงษ์ไปละบ๊ายบายครับ